ถ้าใครไม่รู้จักอาจจะรู้สึกเหมือนเขาทะเลาะกันตลอดเวลา หลานสาวของคนทั้งประเทศ
ประเทศยังไง
ก็เคยคิดเหมือนกันนะว่าแบบโอ๊ยถ้ามีลูกสาวแบบน้องเกลแล้วจะแบบดีมาก น่ารักเออแบบบัวรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็ธรรมชาติมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็จริงๆบัวก็เพิ่งรู้จักกับโฟมได้ไม่นานเพราะว่าไปออกกำลังกายแล้วก็เลยเจอแต่รู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้คือ เป็นคนที่น่ารักมากโฟมเป็นคนแบบจริงใจเป็นคนตรงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคู่แบบ แข็งๆอ่ะเหมือนแบบถ้าใครไม่รู้จักอาจจะรู้สึกเหมือนเขาทะเลาะกันตลอดเวลา
ทำไมอ่ะมันมันมันยังไงมัน feel ไงแบบคำเหรอหรือว่า
ใช่คำพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ภูมิเขาจะเป็นแบบจังหวะ shot feel อะชอบเออ shot feel อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ตลกดีแต่ว่าบัวรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติดีแล้วมันก็ดูเป็นคู่เขาดีเลยอะเขาน่าจะ shot feel ทุกคนนะแต่แบบเออบัวไม่ไม่ได้รู้สึกเพราะจริงๆเอาง่ายๆว่าบัวเป็นคนช้ากับทุกอย่าง <laughs> คือแบบ คนเล่นมุกหรือคนอะไรอย่างเงี้ยบัวจะไม่ค่อยทันแต่แบบพอบอกว่าเออโฟมเป็นเจ้าแม่ shot feel เราก็เลยสังเกตว่าแบบเออเวลาเขาเล่นกับเจมส์แล้วเขาดูแบบเออจริงอะไรอย่างเงี้ย
คนทั้งประเทศ
หลานสาวของคนทั้งประเทศน่ารักมากคือรู้สึกว่าแบบถ้าอยู่กับเกลได้ทั้งวันอะคือแบบมองเป็นคนที่มองเผินมากแล้วแล้ววันนั้นอะคือเหมือนเพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ เขาก็เหมือนแบบได้ยินว่ามันมีตุ้งแช่แล้วเขาก็แบบอยากไปดูก็เลยแบบข้ามไปดูแล้วคือแบบรู้สึกว่า เฮ้ยเขาเป็นแบบหลานที่แบบ รักของทุกๆคนจริงๆเพราะว่าเดินไปไหนคือแม้แต่กระทั่งพี่ตำรวจอะก็ยังยกโทรศัพท์ออกมาแล้วก็แบบน้องเกลขอถ่ายรูปหน่อยอย่างเงี้ยคือทุกคนรู้จักน้องเกลหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบเขาเขารู้งานนะว่า พี่ชมสอนมาดีแล้วก็พี่พี่เจี๊ยบอะค่ะที่เขาจะคอยแบบดูแลน้องตลอดอะ พี่พี่เจี๊ยบแบบน่ารักมากๆแบบเขาเขาดูแลน้องดีแล้วเขาก็จะคอยบอกว่าแบบต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมน่ารักมากๆเลยอะอืมนานๆจะเจอนี่เพิ่งจะเจอเจ๊เกลน่าจะแบบครั้งที่สามอะไรอย่างงี้เองใช่
แล้วเขาเรียกพี่บัวไหมแบบจำทุกคนได้เลยไหม
เขาจำได้แค่ตอนนั้นแหละ <laughs> หลังจากนั้น แบบเขาจะชอบคนที่แบบเล่นเล่นกับเขา เขาจะแบบจำจำได้บางคนที่แบบคนเนี้ยคือเล่นเล่นกับเขาแบบยอมเขาทุกอย่างเขาจะจำได้ว่าแบบคนนี้จำชื่อได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ทุกคนบอกว่าถ้ามีลูกเราจะแบบดูรูปน้องเกลทุกวัน
อืมแล้วตีแทนไหมที่แบบ
<laughs> เออ ก็เคยคิดเหมือนกันนะว่าแบบโอ๊ยถ้ามีลูกสาวแบบน้องเกลแล้วจะแบบดีมากเลยอ่ะมันน่ารักมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ